สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องเที่ยวทั่วไทยไปกับพี่หมูอีกครั้งนะครับ คลิปนี้เป็นตอนต่อจากคลิปที่แล้วที่หมูได้ไปเยือนวัดเฉลิมพระเกียรติ หรือวัดพระพุทธบาทสุทธาวาสที่อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง และแน่นอนว่าเมื่อมาถึงลำปางแล้ว หมูยังมีอีกหนึ่งจุดหมายที่ตั้งใจมาให้ได้ นั่นก็คือวัดพระธาตุดอยพระฌาน หลังจากจบทริปที่วัดเฉลิมพระเกียรติ หมูก็ขับรถเข้ามาตัวเมืองลำปาง ซึ่งก็เกือบห้าโมงเย็นแล้วครับ คืนนี้หมูพักที่โรงแรมเวียงคอ ซึ่งเป็นโรงแรมเก่าแก่ของเมืองนี้เลย แม้ตัวโรงแรมจะดูคลาสสิกหน่อย แต่บรรยากาศดีมากครับ ตกแต่งแบบล้านนา มีเสน่ห์ สงบเงียบ ห้องพักสะอาด เตียงนุ่ม แอร์เย็น และยังมีมุมถ่ายรูปสวยๆอีกด้วย
มาเช็คอินครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออาริทัศน์ที่โทรมาเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้ว
ลูกค้าจองไว้กี่กี่ห้องเหรอคะ
หนึ่งห้องครับผม
โทรมาอ๋อยังไม่ได้จองใช่ไหมคะ
จองแล้ว จองมาผ่าน Agoda มาครับผม
อ๋อผ่าน Agoda เหรอคะ
ลำปางบ้านเฮา บ่เคยเหงาใจ รถมาล้อมลายบนถนนยามสาย วัดงามของกินลำผู้คนยิ้มง่าย ม่วนใจแต่แต่ ลำปางเฮา ลำปางบ้านเฮา มาม่วนกันดู เที่ยวทั่วไทยไปกับพี่หมู คนเมืองใจดี ยิ้มแต่ยิ้มงามมาแอวลำปางแล้วจะตกหลุมหัก จะตกหลุมหักของกินมากมาย ลำปางม่วนแต่ โรงแรมไม้แอวเล่นั่งรถมาพอเมือง สุขใจแต่นะ มากต้นมา มาแอวลำปาง มาแอวลำปาง มาม่วนกันดู เที่ยวทั่วไทยไปกับพี่หมู คนเมืองใจดี ยิ้มแต่ยิ้มงามมาแอวลำปางแล้วจะตกหลุมหัก แล้วจะ มาม่วนกันดู เที่ยวทั่วไทยไปกับพี่หมู คนเมืองใจดี ยิ้มแต่ยิ้มงามมาแอวลำปางแล้วจะตกหลุมฮัก แล้วจะตกหลุมฮัก มาม่วนกันดู เที่ยวทั่วไทยไปกับพี่หมู คนเมืองใจดี ยิ้มแต่ยิ้มงามมาแอวลำปางแล้วจะตกหลุมฮัก แล้วจะตกหลุมฮัก มาแอวลำปาง มาแอวลำปาง
โรงแรมเขาสวยมากทุกคน ทุกคนนี่ห้องพักที่ลำปางของผมนะครับ ที่มาแต่มันรกนิดนึงนะ แต่จริงๆโรงแรมเขาดีเลยทุกคน ก็คือมีสองเตียงให้เนาะ แล้วก็ คือพอดีผมมาแล้วผมลืมรีวิว <laughs> ผมก็เลยของก็กระจัดกระจายนิดนึงครับ ให้ดูตรงนี้ <laughs> นะ นี่มองเห็นตัวเมืองลำปางนะครับ อันนี้เซ็นทรัลอยู่ตรงนี้ แล้วก็อันนั้นคือโลตัส แต่เสียดาย <laughs> เขาเขาทำตาข่ายเหมือนไม่ให้นกมันเข้ามา ทำรังหรือว่าขี้อะไรเงี้ยครับ ก็โอเคเลยครับ คืนนี้น่าจะนอนสบาย อันนี้ก็ ประมาณนี้ นี่ก็คือโต๊ะเครื่องแป้งเนาะ ตู้เย็นอยู่ตรงนี้ ตู้เย็นอยู่นี้ นี่ครับ อันนี้ก็มินิบาร์ มินิบาร์ มินิบาร์นะครับ ชากาแฟใช้ได้ แล้วก็ทีวีนะครับ ทีวีโอเค วันคืนนี้น่าจะนอนหลับสบาย มาจากพะเยาเหนื่อยมาก
พอพักเอาแรงจนฟ้ามืด ก็ได้เวลาออกมาหาอะไรกินครับ คืนนี้หมูมาที่ร้านยอดฮิตของลำปาง ชื่อว่าร้านบ้านข้าวต้มหัวสะพาน เมนูเยอะมากราคาน่ารักสุดๆ
เหมือนจะเป็นอ๋อสะดือเมือง
รสชาติก็อร่อยถูกปากเลยครับ
สะดือเมือง
ลูกค้าแน่นทุกวัน แต่บริการดี อาหารมาเร็ว มีที่จอดรถสะดวกครบ ลำปางนี่เรียกได้ว่าเป็นเมืองแห่งร้านข้าวต้มเลยก็ว่าได้นะครับ
ทุกคนนี่เป็นครั้งแรกที่ผมมาร้านนี้นะ ก็คือแบบผมหาตาม Google อ่ะ ตอนแรกขับรถเข้ามาลำปางแล้วแล้วขับผ่านเจอก็เลยแบบว่า เออ ลองปักหมุดแล้วลองมากินดู อืมครับผม เดี๋ยวมาลองดูว่า คือคนเยอะมากทุกคนแต่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวตอนสุดท้ายเดี๋ยวจะถ่ายคนให้ดูนะครับ จะให้ดูว่า คนมากินเยอะมาก แล้วอาหารราคาดีมากนะครับทุกคนดูนะ เนี่ยครับ สามสิบ ไม่เกินร้อยเลยทุกคน มีเมนูที่เกิน หน้าเนี้ยไม่เกินไม่ถึงร้อยเป็นร้านข้าวต้มเนาะเออ จะมีที่เมนูโดดขึ้นมา พวกเนี้ยก็ไม่ถึงร้อยแต่ว่ามีปลากระพงทอดน้ำปลาครับที่ราคาสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบนี่คือราคาถูกมากนะปลากระพงทอดน้ำปลาราคาเป็นมิตรมากทุกคนเออ ผมว่าจะอยากจะสั่งปลากระพงทอดน้ำปลาแต่ ไม่ได้สั่งละเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเขามาเสิร์ฟอาหาร กินอืม เดี๋ยวรอเขามาเสิร์ฟอาหารให้เรา เดี๋ยวจะรีวิวให้ดู อาหารน่าจะน่ากินมากครับ ทุกคนเดี๋ยวผมขอแอบปรับมุมมุมมุมกล้องให้ให้ทุกคนดูนะ เออ คนเยอะแบบนี้เลยครับ นี่เยอะอย่างนี้เลย ทุกคนเมนูแรกมาเสิร์ฟแล้วนะ ผมจะให้ดูนี่คือปลานิลทอดน้ำปลานะตัวเนี้ย ตัวนี้ คนดู ขอขอโทษครับ ทุกคนเดี๋ยวผมขอตั้งกล้องมุมนี้นะ ผมว่าให้จะได้ให้เห็นอาหารไม่ต้องเห็นหน้าผมหรอกเนาะอืมเนี่ย ปลาตัวใหญ่มากทุกคน กินเลย ลองชิมดูนะครับเขาให้มาพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดสีเขียว อืมอร่อยมาก ต้มยำปลากระพง อืม อีกเมนูหนึ่งมาแล้วนะทุกคนอันนี้คือผักเชียงอ่าผักเชียงดาผัดไข่อันนี้เป็นเมนูแนะนำนะที่เขา ผัดผักรวมก็มาแล้วครับ ผัดผักรวมก็มาแล้วอืมนี่ วันนี้สั่งกี่อย่างไม่รู้กินทุกอย่างเลยเนี่ย ไหนลองชิมดูสิ อืม ไม่เคยกินอ่ะอร่อย ทุกคนเดี๋ยวมาชิม กุ้ง กุ้งทอดซอสมะขามนะครับ นี่ ตัวใหญ่มาก ดูดิ ให้ทายนะทุกคนว่าราคาเท่าไหร่ เนี่ยสามตัวใหญ่เนี่ยแปดสิบบาท เดี๋ยวผมจะชิม รสชาติ ของมันว่าเป็นยังไงนะครับ ใส่ซอสมะขาม อันนี้ยังไม่กินกับข้าวนะครับทุกคน อืม อร่อยมากเลย นี่คืออาหารดูนะ ที่กิน เกลี้ยงเลย เยอะมาก สุดยอด หมดเลย ห้าร้อยแปดสิบโอเคไปเดี๋ยวเดี๋ยวขาดไปสี่สิบเดี๋ยวผมจะโอนเพิ่มครับผม ทุกคนห้าร้อยแปดสิบมันก็ยัง เรียกว่าอะไร ราคาเป็นมิตรมาก สุดยอดมากเลย นะทุกคนมาใครมาลำปางผมแบบ recommend แบบ อย่างนี้เลยห้าห้าดาวตามตามโลโก้ร้านเขาเลย อร่อยมากเปิดห้าโมงเย็นถึงถึงเที่ยงคืนอ่ะ คืออร่อยแล้วก็ราคาดีมากทุกคนตะกี้ที่ผมคิดอะมันคือที่กินอ่ะ คือห้าร้อยแปดสิบคือกินเยอะมากนะ กินแบบเยอะมากอืม
นี่ซ้ายนี่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ หอนาฬิกาน่ารักจังเลยมีซันตาคลอส ว้าวเอารถม้าม้ายังไม่ได้นอนเลยทำโอที ม้ายังยังมีคน
อีกสี่ร้อยเมตรจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
มีคนนั่งรถม้าอยู่เลย เอ๊ะอยู่แถวนี้นี่เอง อุ้ยเขามาถ่ายนะ
ตื่นเช้ามาหมูก็ทานอาหารที่โรงแรม และก็เตรียมตัวออกเดินทาง ประมาณเก้าโมงเช้าก็ออกจากเมืองลำปาง ใช้เวลาขับรถไม่นานก็มาถึงวัดพระธาตุดอยพระฌาน ที่ตั้งอยู่บนยอดดอยพระฌานห่างจากตัวเมืองประมาณ ยี่สิบสาม กิโลเมตร
ไหว้พระธาตุดอยพระชัน ตะวันทอแสงงามยอดฉัตร สีทองอาราม ดังอยู่ญี่ปุ่นบ่ผิดคำพระใหญ่ไดบุตรสึ ยืนเด่นอยู่กลางดอยลม พัดเย็นใจ ลอยหันไปต่างใดก็สุดตา วิหารล้านนา งามล้ำช่างงามจับใจนักมาไหว้พระทำบุญเที่ยวทั่วไทยไปกับพี่หมู บันไดจะสูงชันแต่ว่าใจนั้นเป็นสุขสักครั้งต้องมาให้ได้
ถ้าดูจากเส้นทางตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะทุกคน
แล้วจะหลงฮักวัดพระชา
อยู่ตรงนี้ ถ้าใครจะขึ้นรถบริการก็มาขึ้นตรงนี้
มองจากบนวิหาร
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดิน
เห็นเมืองลำปางไกล
น่าจะเป็นตรงเนี้ยเดินเดินไปเลยแล้วก็ขึ้นไปหกร้อยยี่สิบแปดขั้น
ทิวเขา สลับ ไป
เดินขึ้นไปตรงนี้
เหมือนภาพวาดที่งามล้ำค่า
แล้วก็จะขึ้นไป มีโทรีอยู่ตรงนี้
เสียงระฆังแววมา พาใจให้สงบมาพบมาเจอแล้
ป่ะ มีอะไรบ้าง
ว จะหัวสุขใจแต่นา
เจดีย์จุฬามณี จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง
วิหารล้านนา
สามจุดที่สี่
งามล้ำช่างงามจับใจนัก
กลับไปสอง
มาไหว้พระทำบุญเที่ยวทั่วไทยไปกับพี่หมู บันไดจะสูงชันแต่ว่าใจนั้นเป็นสุขสักครั้งต้องมาให้ได้
เดินขึ้นดอยหกร้อยยี่สิบแปดขั้น
แล้วจะหลงฮักวัดพระชา วิหารล้านนางามล้ำช่างงามจับใจนักมาไหว้พระทำบุญเที่ยวทั่วไทยไปกับพี่หมู บันไดจะสูงชันแต่ว่าใจนั้นเป็นสุขสักครั้งต้องมาให้ได้ แล้วจะหลงฮักวัดพระชา
ที่นี่เป็นหนึ่งในจุดชมวิวที่สวยที่สุดของลำปาง โดยเฉพาะช่วงเช้าที่จะมีทะเลหมอกปกคลุมยอดดอย สวยงามสุดๆ วัดนี้มีพระธาตุเก่าแก่สีขาวยอดฉัตรทอง อายุเกินกว่า หนึ่งร้อย ปี และยังมีพระใหญ่ไดบุตสึหน้าตัก สิบสี่ เมตร ทำจากทองแดงตั้งอยู่บนยอดดอย บรรยากาศให้ความรู้สึกเหมือนหลุดมาอยู่ญี่ปุ่นเลย ภายในวัดยังมีวิหารขนาดเล็กตกแต่งงดงาม มีลวดลายต้นโพสีทองบนพื้นหลังสีดำ สไตล์ล้านนาแท้ๆ สามารถชมวิว สามร้อยหกสิบ องศารอบเมืองลำปางได้แบบเต็มตา และที่นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่คนชอบมารอถ่ายรูปพระอาทิตย์ขึ้น และทะเลหมอกกันเยอะมากครับ สำหรับการขึ้นวัด วันเสาร์อาทิตย์มีบริการรถสองแถวขึ้นถึงด้านบน บริจาคตามศรัทธา ส่วนวันธรรมดา อาจอนุญาตให้รถส่วนตัวขึ้นได้ในบางช่วงแต่เส้นทางค่อนข้างชัน ควรสอบถามทางวัดก่อน เปิดทุกวัน หกโมงเช้าถึง สี่โมงครึ่งเย็น หรือบางข้อมูลบอกถึง ห้าโมงเย็นเลย แนะนำใส่รองเท้าสบายๆสำหรับการเดินขึ้นบันได และควรมาเช้าๆเพื่อแสงสวยๆกับทะเลหมอกเย็นๆ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ
ไหว้พระธาตุดอยพระฌาน ตะวันทอแสงงามยอดฉัตร สีทองอาราม ดังอยู่ญี่ปุ่นบ่ผิดคำพระใหญ่ไดบุตสึ ยืนเด่นอยู่กลางดอยลมพัดเย็นใจ ลอยหันไปต่างใดก็สุดตา วิหารล้านนางามล้ำช่างงามจับใจนัก มาไหว้พระทำบุญเที่ยวทั่วไทยไปกับพี่หมู บันไดจะสูงชันแต่ว่าใจนั้นเป็นสุขสักครั้งต้องมาให้ได้ แล้วจะหลงฮักวัดพระฌาน มองจากบนวิหาร เห็นเมืองลำปางไกล ทิวเขา สลับ ไป เหมือนภาพวาดที่งามล้ำค่า เสียงระฆังแววมา พาใจให้สงบมาพบมาเจอแล้วจะหูว่าสุขใจแต่นา วิหารล้านนางามล้ำช่างงามจับใจนัก มาไหว้พระทำบุญเที่ยวทั่วไทยไปกับพี่หมู บันไดจะสูงชันแต่ว่าใจนั้นเป็นสุขสักครั้งต้องมาให้ได้ แล้วจะหลงฮักวัดพระฌาน แม่หานล้านนางามล้ำช่างงามจับใจนัก มาไหว้พระทำบุญ เที่ยวทั่วไทยไปกับพี่หมู บันไดจะสูงชัน แต่ว่าใจนั้นเป็นสุข สักครั้งต้องมาให้ได้ แล้วจะหลงฮักวัดพระชา
สำหรับวันนี้ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเดินทางท่องเที่ยว แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ
เที่ยวทั่วไทยไปกับพี่หมู มีรอยยิ้มมีเรื่องเล่าให้ฟังหู จากภูเขาสูงจนถึงทะเลไกล ออกเดินทางไปด้วยกัน ไม่ว่าอยู่ที่ไหน ขึ้นเหนือไปหาลมหนาว วัดน้ำค่าเมืองเก่าเล่าความหลัง เดินเล่นชินชินที่เชียงรายเชียงใหม่ แล้วตามมาชิมก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา ไปอีสานฟังหมอรอลำมวนภูเผาเขียวทุ่งดอกไม้บาน แล้วแวะทะเลตะวันออกบางแสนจันทบุรีระยองก็มีครบแน่นอนใต้ก็มีดีทั้งทะเลและวัฒนธรรมกระบี่ภูเก็ตสตูลหาดทรายขาวน้ำนิ่งใส แล้วขับรถละเลาะแถวตะวันตกน้ำตกป่าไม้รักธรรมชาติต้องมา เที่ยวทั่วไทยไปกับพี่หมู เก็บทุกโมเมนต์ให้หัวใจรับรู้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ลองเปิดใจแล้วไปด้วยกันดู ไปกับพี่หมู โลกกว้างกว่าที่เราคิด เมืองไทยยังมีอีกหลายมุมให้พิชิต เก็บทุกภาพไว้ด้วยรอยยิ้มเที่ยวทั่วไทย ใจเบิกบาน